วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดรถไฟนะคะ เราก็จะใช้ข้าวสวย1ถ้วยค่ะ ไข่ไก่2ฟอง หมูหมักที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะ หอมใหญ่ แครอท คะน้า ต้นหอม ผักชี น้ำมันพืช ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ วันนี้จะสารภาพนะคะว่ากระเทียมที่บ้านหมดนะคะ ไม่ได้ออกไปซื้อเพราะว่าฝนตกนะคะ เราก็เลยจะใช้อะไรที่ง่ายๆที่มีอยู่แล้วในครัวนะคะ วันนี้เราจะใช้ซอสสามเกลอที่มีอยู่ในครัวอยู่แล้วนะคะ ในซอสสามเกลอก็จะมีกระเทียม รากผักชี พริกไทยโขลกรวมกันค่ะ จากนั้นใส่หมูหมักที่เราหมักเอาไว้แล้วลงไปนะคะ ผัดสองอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกนะคะ จะบอกว่าซอสสามเกลอมันทำให้กระทะไหม้เร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าในตัวซอสสามเกลอก็จะมีซอสอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นกระเทียมก็จะไม่ได้ไหม้เร็วแบบนี้นะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะ เพราะว่าวันนี้กระทะมันจะไหม้เร็วมากเลยเริ่มมีกลิ่นหอมๆขึ้นมาแล้วนะคะ หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ ก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ผัดไข่กับหมูให้เข้ากันค่ะ แต่เราจะไม่ได้ผัดให้เละมากนะคะ เราจะให้ไข่เป็นก้อนๆอยู่บ้างค่ะ จากนั้นก็ใส่แครอทกับหอมใหญ่ลงไปนะคะ ส่วนตัวชอบให้แครอทกับหอมใหญ่สุกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าชอบแบบสุกนะคะ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนหอมใหญ่เริ่มสุกนะคะ ก็จะมีสีใสๆค่ะ ตอนนี้หอมใหญ่ก็เริ่มสีใสขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ บี้ให้ข้าวแตกออกจากกันนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ผงปรุงรสค่ะ วันนี้เราใช้เป็นผงปรุงรสรสหมูนะคะ เอาแค่ติดปลายช้อนค่ะ เพราะว่าในเนื้อหมูเราได้หมักซอสไว้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทราย 2 ช้อนชานะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ 2 ช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าใส่มากเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะคะ หมูเราหมักไปบ้างแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ใส่เยอะนะคะ ก็ใส่คะน้ากับ มะเขือเทศนะคะ เพราะว่าสองอย่างนี้สุกง่ายมากนะคะ เราก็เลยจะใส่ทีหลังค่ะ พอผัดไป สังเกตว่าใบคะน้าเริ่มสลดแล้วนะคะ ก็คือมันเริ่มสุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้ผักสุกโดยทั่วกันนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เห็นไหมคะ ข้าวผัดรถไฟค่ะ